ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สื่อบันเทิงเป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่กับชีวิตเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรืออนิเมะหรือแม้แต่แอนิเมชันก็ตาม ถึงแม้ว่าในปัจจุบันสื่อบันเทิงบางอย่างที่หาชมได้เพียงในโทรทัศน์ ก็อาจจะเริ่มหายตัวไปบ้างแล้วก็ได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงของสังคมเทคโนโลยีที่ไม่ต้องรับชมเพียงผ่านโทรทัศน์ แต่ยังสามารถรับชมที่ไหนก็ได้ ในตอนที่เรายังเด็กครับ การรับชมสื่อบันเทิงเหล่านี้ทำเพื่อให้เรามีความสนุก และการพักผ่อนจากการทำอะไรที่เหน็ดเหนื่อย แต่พอเราโตขึ้นมามุมมองที่เราได้เห็นก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะการเติบโตทำให้เราได้เห็นสังคมมากมาย ทั้งในทางที่ดีและทางที่ไม่ดี พอเราย้อนกลับมาดูแล้วไม่ได้มากกว่าความสนุก และความเฮฮาทั่วๆไปการ์ตูนหรืออนิเมะเหล่านี้ได้สอนเราถึงอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิต ยกตัวอย่างเช่น Chowder หรือ Adventure Time ก็ตามแต่ ในหลายๆครั้งสื่อบันเทิงเหล่านี้ได้สอนเรา ในตอนเด็กเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าได้รับความคิดบางอย่างเข้ามาจากสื่อบันเทิงเหล่านี้ หลายๆครั้งที่สื่อบันเทิงเหล่านี้แสดงให้เราเห็นถึงความจริง ความโหดร้ายของคน ยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งเช่น Adventure Time ในตอนล่าสุดที่ออกมาชื่อว่า Together Again ด้วยกันอีกครั้ง นี้จะเริ่มละทิ้งความสนุกออกไป แต่ให้เราเห็นถึงมุมมองของความจริงบนโลกของเรา ทุกคนมีแก่ทุกคนมีตาย ทุกคนมีเจ็บ เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ความคิดที่จะอยู่กับสิ่งเดิมๆต่อไป เริ่มไม่ใช่ความจริง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ต้องมีจากลากันบ้าง แต่ต่อให้ฟินต้องเจอโลกที่โหดร้ายมากแค่ไหน เขาก็ยังคงเป็นห่วงเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าเจคเสมอ แต่ในบางครั้งเขาก็ต้องทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในหลาย ๆ ครั้งคนเราต้องตัดสินอะไรบางอย่างจากสิ่งที่มันยากเกินกว่าจะตัดสินใจได้ เมื่อเราจะข้ามภูเขา เราก็จำเป็นต้องทิ้งสิ่งของบางสิ่งที่มันสำคัญ แต่ก็เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมาย เราต้องจำเป็นต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้น ถึงแม้ว่าในครั้งแรกมันจะยากเกินกว่าจะทิ้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และปล่อยวางมันไป แต่ถึงอย่างนั้นฟินและเจคก็ไม่เคยทิ้งกันเลย มีแต่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามคับขัน ท้ายที่สุดแล้วฟินและเจคก็มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และออกผจญภัยต่อไปเรื่อยๆนี้บ้างดีกว่าครับ ณ ปัจจุบันการดูถูกลิขสิทธิ์เริ่มเปิดเผยมากขึ้นทำให้การเข้าถึงของคนทั่วไปเข้าถึงง่ายกว่าเดิม ซึ่งแนวของอนิเมะมีหลากหลายแนวหลากหลายเรื่องเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแนวต่อสู้ ความรัก ดราม่า และอีกหลากหลายแนวที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่ในขณะเดียวกันสื่อเหล่านี้ก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ในหลายๆ ครั้งอนิเมะแทบทุกเรื่อง จะให้คำคมชีวิตดีๆกับเรา และให้เราพยายามต่อไปฝ่าฟันอุปสรรคที่มาขวางทางเรา ตราบใดที่เรายังมีเป้าหมายเราต้องเดินต่อไป เพื่อทำเป้าหมายเหล่านั้นให้สำเร็จ ไม่มีความสำเร็จไหนที่ได้รับมาฟรีๆหรอกครับ ผ่านการฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่าง แม้มันจะเหนื่อยหรือยากแค่ไหน แต่มันก็สอนเราเช่นกัน และทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าความสำเร็จจะคงอยู่กับเราไปตลอดกาล เราต้องพบเจอกับความผิดพลาดหลากหลายครั้งหลากหลายครั้ง กว่าจะสำเร็จได้เราต้องเรียนรู้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันก็ทำให้เราได้พัฒนาต่อไป คนบางคนต้องเกิดมาพบเจอความลำบากตั้งแต่ยังสมัยเด็ก แต่พอเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทำให้เขาพยายามมากกว่าคนทั่วๆไป เพราะได้เรียนรู้ทั้งชีวิต บางคนเกิดในครอบครัวสบายๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการมอบให้ แต่พอเขาโตเป็นผู้ใหญ่ สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะไม่มีอีกต่อไป เขาต้องหาเอาเอง แม้มันจะโหดร้ายและยากลำบาก แต่ก็ทำให้เขาพัฒนาขึ้นจากเดิมอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้ที่เขาพบเจอทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมหลายครั้งเราต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเจอ ความโหดร้ายที่ไม่อยากเห็น แม้สิ่งเหล่านั้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็เย็นชาขึ้นไปเช่นกัน หลายครั้งหากสังคมของเรานั้นมืดมิด เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องมืดมิดตามสิ่งเหล่านั้นไป เพื่อจะมีชีวิตรอดและเป็นที่ยอมรับในสังคม นั่นแหละครับ และนี่คือสิ่งที่สื่อบันเทิงต่างๆ ได้สอนเราได้สร้างเราขึ้นมาเป็นเราในทุกวันนี้ ในหลายๆ ครั้งเมื่อคุณแก่ตัวลงและพบเจอกับสิ่งที่โหดร้ายมากขึ้น แต่เมื่อเราย้อนกลับมาดูสื่อบันเทิงเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ได้สอนเราและสร้างกำลังใจให้เราได้ออกเดินทางต่อไปบนโลกที่โหดร้ายเหล่านี้